สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับชมไลฟ์สดสื่อมวลชนสังฆมณฑลจันทบุรีนะครับตอนนี้นะครับ ผมก็อยู่นะครับกับ คุณพี่ปนัดดานะครับผมเป็นสมาชิกกลุ่มพระเมตตานะครับ ก็อยากให้คุณพี่เนี่ย ได้เล่าถึงบรรยากาศภายในงานโมทนาคุณพระเมตตาประจำปี 2023 ณ วัดพระติกภาพที่พัทยา นะครับผมเชิญครับ
วันนี้เป็นวันที่ เหมือนกับเป็นวันที่พระจัด และเป็นวันที่พวกเรากลุ่มพระเมตตาทั้งหมดไม่ว่ามาจากแต่ละจังหวัด
อืม
เรารู้สึกว่าทุกคนเนี่ยเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันทุกๆคนเนี่ย
อืมครับ
มาพร้อมใจเตรียมอาหารนะคะมีการเตรียมอาหารเตรียมขนมหวานเตรียมน้ำเหน็ดเหนื่อยไม่ว่าเห็นบางคนเนี่ยบางคณะบอกว่าเนี่ยตื่นตั้งแต่ตี
ครับ อืม ครับ
3เนี่ยเพื่อเตรียมทำกับข้าวหรือเตรียมซึ่งของหวานวันนี้อร่อยมากต้องบอกอร่อยจริงๆแล้วเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่ได้รับก็คือความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของในกลุ่มคณะพระเมตตา
โห ครับผม อืม ครับผม
วันนี้ดีใจมากเลยที่มาตั้ง300กว่าคน และใน 300กว่าคนเนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็คือ
โอ้ 300 คน
active นะคะ active ในการทำงานแล้วก็
แอคทีฟเลย
เรามีความพร้อมที่จะ เหมือนกับว่าไปเผยแผ่พระเมตตาต่อให้บุคคลรอบข้างหรือคนอื่นที่เราไม่รู้จัก
ครับ ครับผม
เพราะว่าแต่ละคนที่มาเนี่ย ต้องบอกว่าเขาสัมผัสด้วยใจจริงๆในความรักของพระเยซูที่มีต่อเรา
อืม ครับผม
เพราะว่าครั้งแรกเนี่ยแต่ละคนที่เคยแบ่งปันเราก็ฟังกันนะครั้งแรกก็ไม่รู้หรอกไม่รู้จักหรอกพระเมตตาเป็นไง
ครับ อืมครับ อ่า
แต่หลังจากเข้ากลุ่มได้ทำงาน
ครับผม
ได้สวดภาวนาร่วมกันแล้วรู้สึกว่าสิ่งที่ได้รับเนี่ยคือ พระเยซูดีรักเรามากแล้วก็ให้อภัยเราแล้วสอนให้เรารู้จักแบ่งปันให้กับคนอื่นด้วยความรักนะคะและด้วยความห่วงใยจริงๆ
ครับ อื
ฉะนั้นแต่ละคนที่มาทำก็เรียกว่า
ม
สละนะคะสละเวลาสละหน้าที่ของตัวเองที่จะต้องทำประจำวันมาร่วมงานกันเพื่อให้กลุ่มของพระเนี่ยได้เจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นซึ่งพระเยซูเจ้า ก็คงพอใจแล้วก็คงจะอวยพรให้กลุ่มของพระเมตตาเนี่ย คิดว่า อยากจะให้กระจายไปทั่วประเทศไทยซึ่งตอนนี้ทั่วประเทศไทยก็ส่วนใหญ่ก็รู้จักคณะพระเมตตานะคะ
ครับ ครับผม
ไม่ว่าเราไป เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนไปอุดรท่าแร่ไปทางใต้คือแต่ละคณะเข้มแข็งหมดเลยคณะราชบุรีก็เข้มแข็งมาก
ครับ อืม ครับ ครับผม
ซึ่งก็อยากจะเชิญชวนนะคะคนไหนถ้ายังไม่ได้เข้ากลุ่มของคณะพระเมตตา
ครับผม
ยินดีต้อนรับเข้ามาแล้วพวกเราจะช่วยกันอะไรนะช่วยกันเหมือนพี่เหมือนน้องนะคะ
เหมือนพี่เหมือนน้องเลยนะครับ
แล้วก็ได้พระพรจากพระเยซูด้วย
อ่า ครับผม
ค่ะ
เห็นวันนี้เนี่ยแต่ก็มีกิจกรรมแต่ละช่วงใช่ไหมครับคุณพี่ครับมีบรรยายเรื่องอะไรบ้างครับคร่าวๆได้ไหมครับคุณพี่
ค่ะ โอ้บรรยายถึงคุณพ่อเนกนะคะเริ่มต้นเปิดงานแล้วคุณพ่อเนกเนี่ยก็ขึ้นมาอบรมนะคะแล้วก็บรรยายเกี่ยวกับเรื่อง พระเยซูเจ้ารักษานะคะแล้วก็สักเคียสเนี่ยก็เกี่ยวกับเรื่องของสักเคียสที่มาขอคือเรียกว่า
อืม
มาขอโทษต่อพระเยซูเจ้านะในบาปที่ตัวเองทำแล้วตั้งใจที่จะกลับใจเพื่อจะเป็นคนดี
อ่ากลับใจ ครับผม ครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็คล้ายคลึงกับชีวิตของพวกเราเนาะเพราะพวกเราก็เป็นคนบาปเหมือนกัน
ครับ อ่าครับผม
เสร็จแล้ววันหนึ่งเรามารู้จักพระองค์เราก็พร้อมที่จะกลับใจเพื่อจะทำงานให้พระองค์
ครับ ครับ
ค่ะ
โอ้ขอบคุณคุณพี่มากครับ ทีนี้พี่อยากฝากอะไรให้กับ บรรดาผู้ชมที่กำลังรับชมไลฟ์สดอยู่นี้ครับผม
ค่ะ อยากจะฝากก็คือว่า เราเกิดมาทั้งทีเนาะถึงชีวิตณวันนี้ไม่ทราบว่าแต่ละท่าน
ครับ
ที่อยู่ดูอายุอยู่เท่าไหร่แต่ดิฉันอยากจะแนะนำว่าการที่มีชีวิตในพระ
ครับ
เป็นสิ่งที่สมบูรณ์
ครับผม
และเป็นกำไรของชีวิต ถ้าเราดำรงชีวิตบนโลกนี้โดยปราศจากพระเป็นที่ยึดเหนี่ยว
ครับ
ไม่มีพระนำเราดิฉันคิดว่าไม่สมบูรณ์
ครับผม
นะแล้วในบางครั้งถ้าเราเจอความทุกข์หรือปัญหามากมายถ้าเราไม่มีพระมาคอยคือเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางใจ
ครับ
เราจะลำบาก
ครับผม
นะคะแล้วรุ่นโดยเฉพาะรุ่นสมัยนี้เด็กๆที่กำลังเติบโตดิฉันยังคิดเลยว่าถ้าหากว่าเขาได้รู้จักพระเยซูของเราได้มีผู้ใหญ่โดยเฉพาะครอบครัวที่ถือศาสนาคริสต์อบรมสั่งสอนให้เติบโตอยู่ในศีลในพรของพระแล้วรู้จักว่าอะไรผิดอะไรถูก
ครับ
สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สอนให้เด็กโตขึ้นพอมีจริยธรรมมีศีลธรรมการทำงานต่อสังคมก็จะดีมากขึ้น
ครับ ครับผม
ค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณพี่ปนัดดา นะทีนี้นะครับก็ขอพระเจ้าอวยพรคุณพี่นะครับผมแล้วก็สมาชิกกลุ่มพระเมตตาแล้วก็พี่น้องที่กำลังรับชมไลฟ์สดอยู่นะครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ